สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA นั้นได้มีการพัฒนาเครื่องยิงจรวดเพื่อค้นหาและทำลายเรือดำน้ำจากระยะไกลโดยมีการผสมผสานเทคโนโลยีโดรนและปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เข้าด้วยกันตามรายงานข่าวนั้นระบุนะครับว่ากองทัพจีนได้ติดตั้งระบบดักฟังใต้น้ำกระจายเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่ทะเลจีนใต้โดยมีการเชื่อมระบบกับดาวเทียมเพื่อส่งสัญญาณเตือนให้กองทัพจีนรับทราบเมื่อมีความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติในพื้นที่ทะเลจีนใต้บริเวณใต้น้ำกองทัพจีนนั้นก็จะมีการยิงจรวดบรรทุกโดรนออกไปยังบริเวณใกล้เคียงกับเป้าหมายหลังจากนั้นโดรนก็จะมีการแยกตัวออกจากจรวดและเริ่มตรวจจับความผิดปกติของคลื่นแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากเรือดำน้ำขณะที่เคลื่อนผ่านสนามแม่เหล็กของโลก เมื่อพบความผิดปกติโดรนก็จะทิ้งตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำทำให้สามารถทำลายเรือดำน้ำได้ภายในไม่กี่นาทีหลังจากที่มีการตรวจพบจีนถือว่าเรือดำน้ำของสหรัฐนั้นเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงเนื่องจากว่าเรือดำน้ำสามารถเข้าใกล้แนวชายฝั่งของจีนและโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญโดยจีนนั้นจะมีเวลาตอบสนองเพียงเล็กน้อยสำหรับระบบป้องกันขีปนาวุธหากว่าเรือดำน้ำนั้นได้มีการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ของจีนจีนนั้นมีการพัฒนาเทคโนโลยีนี้มาอย่างน้อย3ปีภายใต้ความท้าทายด้านวิศวกรรมโดยเฉพาะการสร้างชิปคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังพอที่จะใช้อัลกอริทึม AI ที่ซับซ้อนและป้องกันโดรนและตอร์ปิโดจากสัญญาณรบกวนด้วยจีนนั้นถือว่าการต่อต้านการแทรกแซงในทะเลจีนใต้จากต่างประเทศอย่างเข้มแข็งเพื่อปกป้องผลประโยชน์ในภูมิภาคของจีนและสร้างขีดความสามารถในการรบอย่างรวดเร็วเช่นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่มุ่งเป้าไปที่กลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาที่มักจะเข้ามาวนเวียนในพื้นที่ดังกล่าว ความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่จีนนั้นกำลังเตรียมการนะครับในการพัฒนาอาวุธต่างๆในการรับมือกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ เพราะที่ผ่านมานั้นก็จะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นมักจะส่งเรือลาดตระเวนบ้างเรือบรรทุกเครื่องบินบ้างเข้ามายังพื้นที่ทะเลจีนใต้และในช่วงหลังนั้นไม่มีเพียงแต่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นยังมีพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาที่มักจะเข้ามาวนเวียนในพื้นที่ดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นแคนาดาเองไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีเองหรือแม้แต่อังกฤษนั้นก็มักจะเข้ามาวนเวียนในพื้นที่ดังกล่าวนอกจากนั้นสหรัฐอเมริกายังมาจับมือกับทางด้านออสเตรเลียในการที่จะพัฒนาเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้นะครับก็ทำให้จีนนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการเสริมแสนยานุภาพของตัวเองในพื้นที่ทะเลจีนใต้ซึ่งมีอาณาเขตกว้างไกล โดยเฉพาะการที่สหรัฐอเมริกานั้นจับมือกับออสเตรเลียแล้วก็จับมือกับอังกฤษในการก่อตั้งโครงการเรื่องของออคัสขึ้นมาซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นภัยคุกคามกับทางด้านจีนนั่นเองจีนก็เลยมีการเตรียมการในการรับมือกับเรือดำน้ำเหล่านี้เอาไว้อย่างเข้มแข็งเลยทีเดียว นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ